มาจ้าวันนี้เรามาแนะนำไม้เลื้อยในบ้านของเรานะคะ อันนี้เป็นออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ต้นนี้ พิงค์สปอร์ต ต้นนี้ออมเงิน ต้นนี้ออมชมพูนะคะ ต้นนี้เงินไหลมาด่างขาว ต้นนี้ออมลายกระหนกนะคะ ส่วนต้นนี้ห่อเงิน ต้นนี้ออมทอง ต้นนี้หางกระเบน ส่วนต้นนี้นะคะทีคิงนะคะ เราปักชำนะคะ ต้นใหญ่เราก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่นะคะต้นใหญ่ของออมต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นใบฮาร์ปของไหล เงินไหลมาด่างขาวนะคะ นี่นะคะ เป็นออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ใบเขาจะใหญ่ใหญ่มากนะคะ เป็นออมชมพูนะคะ มีพิงค์สปอร์ตนะคะ พิงค์สปอร์ต มีพิงค์สเปซอันนี้พิงค์สปอร์ต เอ้าอันนี้พิงค์สปอร์ตค่ะให้ใกล้กัน อันนี้นมชมพูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นออมนาคนะคะ นี่นะคะ พันไม้ในสวนบ้านเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นต้นไม้ตระกูลไหนนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์คอยติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ